สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านเห็นบ่คะอีหยังแลนอยู่พูน คือแม่มารวบรวมหมูนะคือแบบอ้ายเพิ่นเลี้ยงเหมือนกับเลี้ยงงัวเลยค่ะ อ้อมอ้อมปล่อยไฟนะคะก็ปล่อยแม่หมูเลยนะคะ เพิ่นก็เล่นแบบม่วนเลยนะคะนี่ แล่นเล่นแบบม่วนเลยค่ะนี่ค่ะ จะเป็นอ้อมต่ำๆนะคะอ้อมต่ำๆบ่ได้อ้อมสูงอ้อมต่ำๆนะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยโดนแล้วเพิ่นก็จะย้านนะเพิ่นจะบ่เข้ามาใกล้อีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ
บ่เยอะนะ
เออ
ปีหน้าเฮ็ดแนวนี้ล่ะ
เลี้ย
อัน ยามนั้นก็เสียวอันอันนั้นมา ลงไว้โลดบ่เฮ็ดดอกหน้านี่หม้องนี้ หน้าหลายอยู่สิไปเฮ็ดหม้องอื่น
แม่น แม่นแม่นคือแล้ว
เออ
สิล้อมไว้จังซี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวผักตบผักอิหยังมาก็มาลงข้างๆโลดเอาผักบุ้งผัก
เออ
บัดนี้ยามนั้นก็สิได้
หยังก็ได้ หมดบ่
มันก็สิได้หากินแบบ
นี่
อันนี้ลูกหมูนะคะ
เมื่อนั้นหมาเพิ่นมาเวียนบัดนี้เอาลวดมาล้อมคอกคอกไว้นี่บ่มาใกล้เลยบัดนี้ สองสั้นสามสั้นก็ยังมาเอาของกันอยู่ที่แม่น้องแก้มเหลือไว้ตัวหนึงมื้อนั้น
บ่ย่างว่าติ
เรียบร้อยลืมปิดคอกเมื่อน้ำก้นลบมา
ไปเลย
เออฟ้าวัดเพิ่นมาเอาไปเลย
โอ้ยมันหยามคักเนาะ
มันเคยมาเพิ่นยามตัว
หมูพี่เราก็จะปล่อยเล่นประมาณนี้เลยนะคะย่างเล่น ในบริเวณที่อ้อมไฟไว้เนาะเดี๋ยวแม่จะพาย่างไปเบิ่งเลยค่ะ อาหารเพิ่นเห็นบ่คะนี่ผักตบ คืออ้ายเราจะเอาผักตบมากองไว้ให้เลยนะคะ กองไว้ให้กินเลยกินแบบตามสบายเลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะผักตบผักตบต้นงามๆนะคะ แต่ว่าหมูเรากับแม่นี่บ่บ่จ่อยนะคะก็ถือว่าอ้วนอยู่นะคะ อันนี้เป็น อุ้ยได้ยินเสียงหมูน้อยฮ้อง พู้นพู้น ฮ้องฮ้องอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อืม นี่ค่ะ พู้นลูกเพิ่นกระจุกกระจายเต็มเลยค่ะฮ้ายพร้อม แล่นมาใส่แม่เลยนะนี่บ่ธรรมดานะนี่หวงลูกแรงเดะขนาดหมูแคระค่ะนี่ ว้าย บ่ไหวบ่ไหวค่ะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะอีกประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวแม่ หลังสงกรานต์เนาะแม่ก็จะได้ออกมา รวบรวมอีกรอบนึงนะคะ ในคลิปนี้แม่ก็ต้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจมากมาย ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ